สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวครับผมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับผมและอีกเบอร์หนึ่งนะครับสายตรงถึงผมได้ครับศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับผมวันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นคูโบต้า แอล สาม สอง ศูนย์ แปด เอส พี นะครับคันนี้ คูโบต้า แอล สาม สอง ศูนย์ แปด เอส พี คันนี้นะครับผมจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะครับคันนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ยางใหม่สี่เส้นครับผมและเรามีผานพรวนให้อีกหนึ่งนะครับผมผานพรวนให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับด้านหลังเป็นอุปกรณ์ด้านหลังนะครับดอกยางใหม่สี่เส้นครับคันนี้เรามาดูด้านหลังครับผมแน่นๆครับผมรถไม่เยอะไม่ซึมไม่รั่วครับผมสภาพแห้งๆระบบไฟเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหาคูโบต้า แอล สาม สอง ศูนย์ แปด เอส พี คันนี้นะครับผมรถคันนี้มาในราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทางร้านเรายังมีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทและจัดส่งฟรี สามร้อย กิโลแรกนะครับผมหากคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับผมคูโบต้า แอล สาม สอง ศูนย์ แปด เอส พี คันนี้นะครับทางร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้าครับผมอ่ะช่างขับเลยครับรถเล็กๆราคาเบาๆครับผมเพียงมาในราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองหากลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาคูโบต้า แอล สาม สอง เอส พี คันนี้นะครับร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผมสวัสดีครับ